ขายทุ่งเขาได้ติดธอ,อืออร์สชารีพี่น้องเงต้ม <laughs> ชา,ารีเอดขายใ <laughs> นบ้านเปนะ็นอะไรแซ่บเหรออ๋อชารีข้าวเหนียวทานทุนบ้านหอนเออชารีข้าวเหนียวใช่ถมวะเออ ะทักทายสบายดียำแรงๆนะทุกคนอตอนนี้คอยอยุ่ที่ i ่มาสร้างพอกเนาะเมืองมหาไซแขกขมวดทุกคนเมย์ก็ได้มาถือว่ามาฮอตคับทุกคนประมาณตอนเฮาออกจากบ้านมาประมาณที่บ่ายสองประมาณบ่ายสองต,ตอนนี้ก็ประมาณประมาณสิบเจ็ดเนาะประมาณสิบเจ็ดโมงทุกคนสิพาทุกคนเลาะเบิง่งภาบรรยากาศหรือว่าวิถีชีวิตยามแรงแรๆนะทุกคนติดตามไปเบปิ่งไปชมแล้ครับไป มีเป๊บซี่ป่ะฮะเป๊บซี่แป๊บซีุ่กน้อยใช่เอเออได้สองทุกข้าอยากกินซารีพี่น้เป็นอะไรแซ่บปะอ๋อซารีขาเหนียวถ่ <laughs> านที่บ้าน,ขน,นเขาซารีข้าเหนียวใ่ถุงวะ แชบบ่นังแชบบ่แชบบุษดีส่งซีชฟได้จเมืดไปโซนีเชฟได้วีมดไปอยาวน้อยขายสรีมืดไปด้วยังมือไหวะสั่งได้แต่คเกาดีขนาดฝามากน้อยนิก่่นอันกาลีอนันแม่เหรเสรี huh. S <S <S อันนี้เป็นอันซาลีอันนั้นเด้โอ้โหเลยเป็นซาลีอัน,น,นโบว์แมนซาลีพันธ์ืะถือว่าแซา่ซาลีนะก็ทุกคนสังเกตวังเฮือนเนาะเฮือนซานกะเจ้าเออ่ในขอบเขตนี่ถือว่ายังคงครวมเดิมหรือว่ายังมีภาพบรรยากาศเก่าๆให้เราได้เบิ่งได้ชมทุกคนเออ บ้านนี้ก็แม่นว่าอาชีพลักสิแม่นว่าเฮ็ดให,เห้เฮ็ดหน้าทุกคนเฮ็ดให้เฮ็ดห,ห,หน้าเพือนก็สิแม่นวะปิดผ้าไาม่เฮียนะไม้นี่ก็ชิแม่นกับเจ้ามาแต่เพิ่งเครื่องพู้เครื่องผาทุกคนหาบรรยากาศให้ชิเมนเล้าเขา้าถือว่าพักชวนนี่ก็เจ้ามุ่งแปะนะทุกคน มีเป็นแปดนเนาะว่าก็เคยอาจจะเคยเห็นคลิปที่ค่อยลงเนาะถ้าเป็นว่าบ้านคงคมเดิมหรือว่ายัางมีภาพบรรยากาศเก่าสีเห็นรถทุกคนที่ว่าก็จะใช้แปน้นในมุงแป้นนึ่งก็จะเอ้ตัดไปทอนมาก,กะประมาณแล้วเขาจะใช้ผ้าหรือว่าขวดผ้าผ้าเพื่อมาบุ้งอันนี้ทุกคน ก็ทุกคนอันนี้คือเป็นห้องสี่นะเนี่ยจเป็นห้องสี่แต่ก่อนเขาเขาสาีไซดังเดิมเปนสีเ,นเป็นโคกแบบนี้คนเนแต่ก่อนกับเจ้าสาีไซโคกแบบนี้นะ,ะเป็นโคกตำเข้าเนาะแต่ว่ามันสิมีแม่เนาะแม่ที่ว่าไส้ลูกไส้ซากตำเข้าแต่เนื่องในปัจจุบันนี้มันก็จะเลื่อนไปเนาะเจ้าก็สีไซเป็นห้องสี่แบบนี้คนแต่๋ยวแม่เราบริไัทไฟฟ้านะ <c oughs> เขาสิใช้เครื่องจักเนาะปั่นเนาะเพื่อประหยัดถ้าเป็นไฟฟ้ามันก็สิเปลือกใช้อันนี้จักตัวนี้ปั่นแทนทุกคนอ่ีอ <c oughs> อืมอืมเขาได้สับเด็บนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตอนสามอือขึ้นอยากมุ่นเนาะอืมแค่เราจะได้แบบนี้เออ บัตรกันคือที่เอาเผาเพราะว่าได้เอาไปทอดไปทอดอันนั้นก็จ้าไปด่างเชโตะอันนี้ก็จ้าเอาไปใช้งานนะเออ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 แบบเล็บบัอรขายชอบไปได้รบได้เป็นชอบเป็นโลอกโอโลูกอร่อยลูกพันลูกหลักพันอันนั้นล่ะเออันนี้ก็ <c oughs> เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะทุกคนเพราะว่าอาชีพลักของชาวบ้านก็จะเมนว่าเทหน้าเนาะ,ะเนื่องในปัจจุบันนี้ก็แม่นว่ามีอาชีพเสริมเข้ามานะก็คือปลูกมันสัปะหลังทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมของชาวบ้านที่ว่า้ากราครับเข้าครอบครัวเิืมกลับมาเงินมาสร้างทุกคนนี่ก็เป็นอีก บรรยากาศทางุนบทเนาะจขตบ้านสร้างโอกเมืองมหาไสกคน โอ้อันนี้ก็สิบเป็นว่าปิจ๊อนำประดาบนะทุกคนถ้าผู้ใดมีเงินขงเขากระชิจ๊อจบางคนที่ว่าขาดทุนทรัพย์เขาเป็นว่าได้คุดบออ่อเนาะคุดบอ่อใช้ท่ากนก็สิบเป็นไปส่วนครัวหรือว่าส่วนพักทีก่ว่าปลูกไว้กินเองทุกคนอาชีพมักทั่ว นี่เมลทั่วมัแกแ้เงเนาะถือว่าปลูกไว้กินไว้แก้ครอบครัวคนนะถือว่าลดลาจ่ายไป ทุกคนสังกเกตเบิงึงบานนี่เน,นะาะเราเข้าชิ้นเป็นวบบคือว่าเราเช่าแต่ละหลักนี่ถือว่าย่่ายนะทุกคนะระดับร้อยก็ชอบเป็นต็มสังเกตอันนี้ชิ้นเป็นว่าเป็นมูลเนาะมูลซัดหรือว่าขี้งัวเนาะถือว่ากับเจ้าซาสุมไว้เวลายิ่มให้ยิ่มหน้ากับเจ้าชิตตัก รักใส่ถุงไปใส่น้าเนาะถือว่าปลอดสารนะดลดรายจ่ายการซื้อปุ๋ยโอ้ทุกคนสะเกดร,รมดานะ่าได้ไงถือว่าปิเดเศษยซักเชีร์ซักจากสงครามแต่สบายจะกอดเนาะทุกคนสะเกดถือว่าเชีร์ซักสงครามสบายกอด อันนี้ก็เจ้าก็มาประยุกต์เกลือประดิษฐ์เป็นอะไรห้างใส่เกลือหมูเนาะถือว่ายังใสประโยชน์ได้เอามาประดิษฐ์ใสประโยชน์แนวอื่นทุกคนเพิ่นสังเกตเบิง่งเนาะถือว่าเพิ่นยังอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ได้ทุกคนเบื้องไม้ปูหรือว,ว่าไม้มุงเนาะมุงหลงังคาเราเพิน่นจะเป็นไม้นะทุกว่าในสมัยก่อนนอะทุกคน แต่ว่าในปัจจุบันนี่ก็บมีเรก่<ะ>ีแล้วรี่เราเนี่ยเรา เราตอกเพียงอะไรติเข่าอ๋อให้มันเย็นมันยังแม่แหล้วผู้สันเฮก็มีผู้ไม้ไม้เพียงอันติ๊บเข่าโอ้ทนได้ไหมเนาะสามติ๊บเข่าวะเอ้ยน้อยน้อยน้อยใหญ่น้อยแล้วก็กลางแล้วก็แง่แล้วก็เช่าหัวเข่าบริษัทหัวเข่า สารจุดกระเท่าผู้ชายเข่าสารขลองสารอั่นนั่นตอนนนอาอใหาเนาะเรียกว่ากูิงสารเอออันนี้ค็ถือเม็นว่าพักสวดที่ว่าเพิ่เตรียมกาเกียมไว้นะทุกคนเพราะว่าเขาเล่าไว้เนาะหลังจากอันนี้แเ้าก็จะเอามากรอประศาสไปทิ้งเข้าหรือว่ามวยหนึ่งเข้านะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะทุกคนวิถีชีวิตของชาวบ้านแม่นว่าบ้านสร้างพวกเแม่นอาชีพลักแต่ดั้งเดิมเราแม่นกับเจ้าฮิตเกี่ยวกับติบเข่าทุกคนตัวจเจ้าฮิตแล้วก็แม่นว่าซีมีแม่ค้าหรือว่าพวกค้าทางในเมืองมาหับเอาไปขายต่อนันนี้เป็นอาชีพที่ว่าสร้างไรายได้เพิ่มแม่กับเจ้า แจ่มีไฟฟ้านะสร้างอะไร่าเข้อแลมเนาะบ้านเขาเจ้าเนะี่ยถือว่าโชคดีนะทุกคนถือว่าอยู่ติดกับธรรมศาสติเนาะถือว่าอยู่กับธรรมศาสติเป็นว่าไม้เป็นตตกะม่นอยากก่างกระเม่นบอกบ,บร่ได้ซื้อนะทุกคนเจ้าขึ้นผู้ขึ้นภาคะ ตัดเอามากวก็มาเหล่ามาจักแต่แก็มาสาดที่เข้าถือว่าเป็นการสากไรไดอันนี้ก็สูกดีเลยทุกคนเพิ่ม่เท่าเพื่อนแย่ไข่หมดเด็กทุกคนบ่าจะเปลี่ยนออกไปป้าอีกนะเอามปเกย์ไกอยู่เฮือนสบายทุกคนอันนี้จะความอุดมสมบูรณ์ <laughs> โอ้มีแต่ไข่ของมาร์กนะไม่เท่าเนาะมันมีแต่แม็ดำเออโอ้ยไปเสียบเบ็ดแท่งไลยท่วคนมาอื่นเนียเออบเสียบดูล่ากเอาเอาอันนี้ไปเสียบเบ็ดเ,าเานาะเ,เ,เออปากกศมันมากใท่ไหเออเออเออ อทุกคนสังเกตเบื้องเราเข้ากับเจ้าคักไปเลยถือว่าเชิงในปัจจุบันนี้แม่นว่าหาเบื้องหาส้มได้ยากเลยว่าคักไปเลยคัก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 แล้วเข้าเนี่ยผมไม่จะไปกู้ข่นวด รอถึงจหมดลายทุกนบริส oh. ันบริสันอืตะกอนกระสานอยู่แต่ทีน hmm. no no oh. no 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 ี้ว่ามีเฮ็ดนำสวนน้เอย่างไรบริสันเนี่ยเฮ็ดสวนมั่นมือเนี่ยเฮ็ดนำสวนเนาะอเนี้นเ้่เลยนันหน่หนา้นหลังนี้ลโอ้หมู่บ้านแช่นีมถือว่า ก็จะยังคงความเดิมนะที่ว่าให้เราได้เห็นทุกคน,นว่าในปัจจุบันก็แม่นว่าหาเบื้องหาชุมได้ยากอันนี้ก็จะเป็นนั้นในทุกคนเป็นเครือใบดินที่ว่าเขาไว้ใช้ครอบคอรอบสาสติบเข้านะก็จ,จะใช้ใช้เครือใบดินตัวนี้ทุกคนว่าเนื่องจากว่ายในปัจจุบันมันก็ชิหาย,ยากก็จ,จะเอาเครือใบดินมาทดแทน ก็ถือว่าแน่นเนียวขึ้นกันทุนขึ้นกัน นะทุกคนอันนี้ก็เป็นว่าเป็น,ปนบรรยากาศยามแรงๆนะอ,อันนี้เราจะสิ่เดกลับคาะที่ตามวิดีโอนะทุกคนบาย